สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนสีเจ้าจักรพรรดิมาให้ดูนะคะ ซึ่งเจ้าจักรพรรดิต้นเนี้ย ป้าสุให้ปุ๋ยเยอะไปค่ะ เยอะไปจริงๆใบก็สวยเห็นไหมคะ แต่ก้านเนี้ยยาวเป็นผักตำลึงไปเลยค่ะ บอนสีเนี่ยไม่ใช่ผักนะคะจะได้ให้ปุ๋ยเยอะๆแล้วเขาก็จะเสียทรงซึ่งจริงๆแล้วบอนสีต้อง ต้นเล็กๆก้านสั้นๆ แข็งแรงใช่ไหมคะก้านที่แบบไม่อ่อนไม่งออย่างแบบเนี้ยค่ะ อันนี้เลื้อยพันได้ก็พันแล้วละมั้งคะ <laughs> เลี้ยงบอนสีเลี้ยงเจ้าจักรพรรดิจะได้ตำลึงซะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ป้าสุก็ไม่กล้าตัดเขาจริงๆแล้วคนก็จะบอกเอาตัด แล้วป้าสุก็จะตัดต้นอื่นเป็นประจำแต่ต้นเนี้ยเขาสวยดูใบสิคะเนี่ย ดูความงามสิคะ เหลือง ขาวชมพูเขียวโอ้ งามจริงๆแล้วใครจะตัดลงล่ะคะ ก็เลยต้องเอาไว้ก่อน ด้วยว่า เขาเสียทรงด้วยปกติแล้วเขาก็เป็นบอนที่สูงใหญ่อยู่แล้ว แต่ทีนี้ป้าสุอะใช้ปุ๋ยคอก ให้ทั้งออสโมโคสให้อะไรเขาก็เรื่อยเปื่อยเลย กลายเป็นว่าเขายืดเอาแล้วก็ เนี่ยค่ะใบใหญ่ดกเลยแต่ว่าก้านเนี่ย ยังก็ตำลึงเลยอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้ดามกันทีเดียวเชียว เดี๋ยวแล้วก็ป้าสุเอาไว้ในตู้อบ เขาก็ยิ่งจะสูงชนตู้เลยค่ะ ซึ่งมันไม่งาม เมื่อสมัยก่อนนี่ป้าสุเลี้ยงบอนสีใหม่ๆป้าสุไปร้านขายบอนสี เขาจะเลี้ยงใส่กระถางใหญ่ๆแล้วก็เป็นบอนสีที่ใหญ่ๆที่ก็ดูไม่สวยอยู่ดีใช่ไหมคะ ดูไม่น่าทนุถนอม เขาเลี้ยงต้องเลี้ยงให้แบบ เหมือนบอนประกวดอย่างนั้นค่ะ ใบดกๆแล้วก็ต้นเตี้ยๆสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เหมือนต้นนี้โอ้ยตายดูก้านสิคะเนี่ย แม่ นึกว่าจะพันจะเลื้อยไปออกนอกกระถางซะแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ด้วยความที่เขาสวยแบบนี้ค่ะใบใหญ่ดก ด้วยว่าป้าสุโดบปุ๋ยเข้าไปเยอะ จำไว้นะคะอย่าโดบเยอะมันบอนสีน่ะไม่ใช่ผักค่ะ ออกมาเป็นแนวผักเลยล่ะค่ะ ถ้าไม่ด่างนี่จะเป็นผักคะน้าได้ละมั้งคะ บังเอิญเขาด่าง แล้วก็ความสวยของเขาป้าสุก็เลยไม่กล้าตัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวางนี่ใบบานแฉ่งเลยต้องใช้ไม้ค้ำนี่ใบก้านนี้นะคะสวยสวยๆออกมาใหม่เลย แต่ ไม่ไหวเลยค่ะอ่อนออกมานอกกระถาง นะคะ เราก็ต้องเลือกเอานะคะอย่าให้ปุ๋ยเยอะเกินกว่าเหตุค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม